จะมาเก็บอารมณ์นี่ฮะแม่บัวจ้า ไปเครื่องได้ไหมจ้า เหลือง อุ้ย อันนี้ครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ตายแล้วลูกหนึ่ง
นี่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 
ได้เลยจ้ะสองลูกจ้ะ ได้สี่ลูกแล้วครับผม อาจารย์ น้องจ๊อบขอลูกนี่สักสี่ลูกเด้อ อาจารย์บอกว่าเอาไปเลยไม่เป็นย่างหรอก คนหาวรักกันได้จ้ะ เอฟ ซี แนะนำให้หน่อยสินี่คือลูกยังไงนะคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับถ้าน้องจ๊อบลงคลิปไปเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณครับ